Audio Jungle.
นายสหชัยจำประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพพร้อมด้วยข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจเจ้าหน้าที่ของรัฐกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารและสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร่วมกันประกอบพิธีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นนักปราชญ์นักคิดนักพัฒนาทางด้านศาสตร์และศิลป์หลากหลายแขนงโดยทรงได้รับการถวายพระราชบัญญานามประกาศเฉลิมพระเกียรติเป็นพระบิดาแห่งศาสตร์เก้าแขนงได้แก่พระบิดาแห่งทรัพยากรน้ำพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทยพระบิดาแห่งฝนหลวงพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทยพระบิดาแห่งการอนุรักษ์มรดกไทยพระบิดาแห่งการวิจัยไทยพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยและพระบิดาแห่งการวิจัยและพัฒนาข้าวไทยซึ่งพระเกียรติยศในศาสตร์ทั้งเก้าแขนงนั้นสะท้อนให้ปวงพระสกนิกรน้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายและพระสติปัญญาเพื่อขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากของราษฎรทั้งราชอาณาจักรเหนือสิ่งอื่นใดนั้นพระองค์ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินผู้พระราชทานความรักและความอบอุ่นแก่ลูกๆของพระองค์มาตลอดระยะเวลากว่าเจ็ดสิบปีแห่งการครองราชย์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทยโดยชาวอำเภอศรีเทพโดยพร้อมใจกันร่วมทำความสะอาดที่บริเวณสระแก้วสระขวัญในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์